ธิบดีสีจิ้นผิงท่านไม่ พูดมากอยู่แล้ว ผมเชื่อว่า จะมีการสั่งสอนเขมร ฮุนเซนในไม่ช้านี้ จีนเป็นชาติมหาอำนาจอเมริกายังไม่กล้ากับจีนเลยนะครับ ผมว่าจีนกระทืบเขมรแน่ ผมว่าอีกไม่กี่วันฉะกันอีกแน่นะครับ แล้ว ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนเนี่ย ซ่อมบ้านเนี่ยยังไม่ต้องทาสีทำดีแล้วครับ อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับ อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับคุณสร้างรังรักเป็นอนุสรณ์กับประเทศจีนเขาไว้ หลอกให้จีนหลงเชื่อหลงรัก ไปยืมเงินเข้ามาเป็นแสนล้าน ถ้าคิดเป็นเงินบาทเป็นแสนล้านบาท ให้เขาไปลงทุนในประเทศคุณ เต็มที่ บอกเขาว่าให้ สัญญา99ปีให้เขามาสร้างฐานทัพเรือเรียม ปรากฏว่าไงครับ จีนก็คิดว่าไอ้เขมรนี่มันรักกูแน่ ไอ้ฮุนเซนมันรักกูแน่ สร้างเรือนหอรอรักเขาไว้ ฮุนเซนแม่นให้ลูกชาย คนรอง น้องไอ้ฮุนมาเน็ต ไปจูบปากกับสหรัฐ เอาผัวใหม่เข้าบ้านซะแล้ว จีนก็อักเลือดเลยครับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านไม่ พูดมากอยู่แล้ว ผมเชื่อว่า จะมีการสั่งสอนเขมร ฮุนเซนในไม่ช้านี้ จีนเป็นชาติมหาอำนาจอเมริกายังไม่กล้ากับจีนเลยนะครับ คุณไปแย่งเขาอะนะครับ ไอ้เขมรมันจีนเขาจีบเขาไว้นะครับ แอบได้เสียกันนะครับ จนเขมรแม่นตั้งท้องแล้วไอ้ห่าเสือกเอาผัวอเมริกันเข้าไปเนี่ยนะครับ ผมว่ามึงเดินตูดบิดแน่ฮุนเซนเที่ยวนี้นะครับ มึงเดินตูดบิดแน่นะครับหลอกให้จีนเขาไปลงทุน หลอกให้เขาไปสร้างท่าเรือ เป็นรังรักอนุสรณ์ <laughs> หวังจะเสพสมกัน ปรากฏเสือกไปเอาผัวอเมริกาเข้าไปนะครับเชิญอเมริกาเลยบอกเอาเรือรบไปจอดที่ท่าเรือเรียมได้เลยไอ้เหี้ยก็จีนเขาสร้างให้มึงแล้วมึงไปกู้เงินเข้ามาเป็นแสนเลย ผมมองว่าชิบหายแน่ครับฮุนเซนเดินตูดบิดเที่ยวนี้แน่นะครับถามว่าสงครามครั้งนี้จบไหม ท่านฟังผมวิเคราะห์นะครับ เขาจะมีการประชุมกันวันที่ 4 5 6 7 4 5 6นี่เป็นระดับพวกเลขาเจ้าหน้าที่พูดคุยกันของกระทรวงกลาโหมไทยกับกระทรวงกลาโหมเขมร วันที่7ตัวรัฐมนตรี กลาโหมของไทยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับ กับรัฐมนตรี กลาโหมของเขมรลูกชายเตียบันเนี่ยจะมาคุยกันนะครับ ผมเชื่อว่า นะครับ ไอ้เตียเซฮาลูกชายของเตียบันที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ย จะต้องโดนฮุนเซนสั่งมาว่า อย่าไปยอมมัน ต้องเรียกร้องเอาปราสาท ทั้งสี่แห่งคืนมาเป็นของเขมร เรียกร้องเกาะกูดเป็นของเขมร ยึดแผนที่1:200,000 เขมรจะฟ้องศาลโลก ไอ้สัตว์ ไม่ต้องคุยหรอก มึงก็กลับไปเหมือนตอนที่มึงหาเรื่องประเทศไทยอะนะครับ มึงก็ ยืนยันหาเรื่องตรงนั้น มันลบกันไปแล้วปะทะกันไปแล้วณเวลานี้ตรึงจุดไหนอยู่จุดนั้น มันต้องถอนกำลังรบออกไปเหลือแต่กำลังลาดตระเวนเพราะนั้นผมวิเคราะห์ว่า ไม่จบ นะครับไม่จบ นะครับผลการเจรจาไม่จบนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ทหารที่ตรึงอยู่แนวชายแดนโดยเฉพาะจุดที่ปราสาทตาควาย เดี๋ยวก็ มีการปะทะกันอีกรอบที่สองนะครับ เที่ยวนี้ต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ ตีลุกยาวๆไปเลยนะครับ ตีลุกยาวๆขับไล่ไปถึงจุดที่ตั้งฐานของมันทั้งหมดเลยนะครับ เตรียมตัว นอกจากรอเจรจาวันนี้วันที่1นะครับเหลืออีก6วัน6วันเนี่ยนะครับ เอางบด่วนเลยครับรัฐบาลนะครับ เอางบด่วนของรัฐบาลเนี่ย ไปซื้อ PSL 03เลยครับ ซื้อจากประเทศจีนเลย นะครับ เขมรมันมีอยู่5ชุดถูกทำลายไป1ชุด เหลืออยู่4ชุดนะครับเราไปซื้อแม่นสัก50ชุดเลยครับ PSL 03เนี่ย จีนกำลังโกรธเขมรอยู่ จีนเขาให้เกียรติคนไทยนะครับ จีนกำลังโกรธเขมรอยู่เราซื้อมาเราไม่ยิงใส่มันแล้วครับ แต่เอาไว้คานอำนาจมันถ้ามึงยิงใส่กูอีก4ชุดที่เหลือนะ กูจะปล่อย50ชุดที่กูซื้อมาใหม่ใส่มึง นะครับ คราวนี้เราไม่ต้องเอา เครื่องบิน F-16 Gripen ไปถึงบ้านฮุนเซนเลย กูจะเอา PSL 03ที่ซื้อจากจีนเนี่ย พุ่งเป้าไปที่บ้านมึงเลยไอ้ฮุนเซน นะครับ ผมเชื่อว่าจีนขายให้เรา นะครับจีนขายให้เรานะครับ อีกอันหนึ่งมันซื้อโดรน ไป10,000 ลำ นะครับโดนทิ้งระเบิดด้วยโดนตรวจสอบด้วยตรวจสอบ เราซื้อแม่น 30,000 ลำเลยมากกว่ามึง2 เท่า นะครับ ประเทศไทยกองทัพไทยรัฐบาลไทย มีเงินมากกว่า ศักยภาพมากกว่านะครับ จะปะทะกัน เราจะต้องเตรียม อาจจะมีคนมาขวางนะครับว่าคุณจะซื้อมาทำไมไม่มีความจำเป็นนะครับไม่มีความจำเป็น ซื้อไปก็ไม่ได้รบกันเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำสงครามกันแล้ว ก็เห็นไหมเล่าเขาทำกันอยู่เนี่ย นะครับไว้ใจใครไม่ได้หรอกครับนะฮะไว้ใจใครไม่ได้ รีบจัดซื้อด้วยครับรัฐบาลเร็วหน่อยนะครับท่านภูมิธรรมครับคุยกับท่านณัฐพลเลยนะครับ จะเอางบก้อนไหนก็ได้นะครับจัดซื้อเลยนะครับ ผมว่าอีกไม่กี่วันฉะกันอีกแน่นะครับ แล้ว ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดนเนี่ย ซ่อมบ้านเนี่ยยังไม่ต้องทาสีทำดีแล้วครับ อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับ อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับ แต่เราทำอะไรให้เร็วหน่อยครับผมรู้ครับ ว่าระบบราชการมันจะช้านะ